รอบนี้ก็กดดันนิดหน่อยค่ะเพราะว่าพี่ๆเขาก็เก่งๆกันทั้งนั้น ผมก็เด็กสุดแต่ตัวเล็กพริกขี้หนูครับ <laughs> ก็ตอนที่ผมได้ร้องคู่แล้วก็รู้ว่าเป็นศิลปินท่านนี้ก็ผมติดตาม ศิลปินท่านนี้มาตลอดเลย แล้วก็ชอบผลงานของศิลปินท่านนี้มากๆ แล้วก็ไม่คิดเหมือนกันว่าในชีวิตนี้จะได้เจอตัวเป็นๆครับ ตัวจริงนี่สวยมาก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 น่ารักด้วยใจดีด้วยครับ ก็รู้สึกตื่นเต้น มากๆ เก็บทรงไม่ค่อยอยู่เลยครับ
Feel แบบแอบชอบรุ่นพี่แบบอุ้ยชอบเขาว่าอะไรอย่างเงี้ยเออ
ครับ รอบนี้ผมก็จะปล่อยพลังเต็มที่แล้ว ผมหวังว่าทุกคนจะชอบโชว์ของผมนะครับ
ยั่วเย้ากระเซาหรือไฟ หรือดาวเกี่ยวใคร เหตุใดดาว จึงสน จิบจุกรูจุกรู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 จิบ แสนสุขสมนั่งชมวิหกอยากเป็นนกเหลือเกิน นกหนอนกเจ้าหกเจ้าเหินทั้งวันนกเจ้าคงเพลินเหินลอยและลิ้วล่องลม
แม้เป็นนกได้ดังใจจินตนาฉันคงเริงราลอยลมขอเพียงเชยชมดูท้องนภาให้สุดขอบฟ้าสุขาวดี
ชิมพลีวิมานเมืองฟ้า ค่ำคืนจะทนฝืนบินเหินไปทั่วถิ่นที่มันมีดารา
เพราะว่าอยากจะรู้เป็นนักเป็นนา ดาราพริบตาอยู่ใหญ่
ยั่วเย้ากระเซาหรือไรหรือดาวเกี่ยวไกลเหตุใดดาวจึงสนจุกรูจุกรูจิบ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 ปะดับปะดับปะปะดับปะดับปะ
แสนสุขสมนั่งชมวิหก อยากเป็นนกเหลือเกิน นกหนอนกเจ้าหกเจ้าหาน ทั้งวันนกเจ้าคงพลานหาลอยและลิ้วลองลม
เมื่อเป็นนกได้ดังใจจินตนาฉันคงรางราลอยลมขอเพียงชายชมดูท้องนภาให้สุดขอบฟ้าสุขาวดี
ชิมพลีวิมานเมืองฟ้า ค่ำคืนจะทนฝืนบินหานไปทั่วถิ่นที่มันมีดารา
เพราะว่าอยากจะรู้เป็นนักเป็นนา ดาราพริบตาอยู่ใหญ่ อยู่เย้ากระเซาหรือไรหรือดาวเกี่ยวใครเหตุใดดาวจึงสน
จุกรูจุกรู
จิบจุกรูจุกรูจิบจุกรูจุกรูจิบจุกรูจุกรูจิบ จิบจุกรูจุกรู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 จิบ แม้เป็นนกได้ดังใจจินตนาฉันคงรางราลอยลมขอเพียงชายชมดูท้องนภาให้สุดขอบฟ้าสุขาวดี
ชิมพลีวิมานเมืองฟ้า ค่ำคืนจะทนฝืนบินหานไปทั่วถิ่นที่มันมีดารา
เพราะว่าอยากจะรู้เป็นนักเป็นนา ดาราพริบตาอยู่ใหญ่ อยู่เย้ากระเซาหรือไรหรือดาวเกี่ยวใครเหตุใดดาวจึงสน จุกรูจิบจุกรูจุกรูจิบจุกรูจุกรูจิบจุกรูอยู่เย้ากระเซาหรือไรหรือดาวเกี่ยวใคร เหตุใดดาวจึงสน
จุกรูจุกรู
จิบจุกรูจุกรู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 จิบ
แขกรับเชิญพิเศษของเรา น้องอายโฟอี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงลูกเหมือนกลับมาเล่นละครเวทีไหมอาย
สวัสดีค่ะ เหมือนค่ะ เหมือนอยู่ค่ะ
<laughs> คือเป็นเด็กที่ทำให้ผมรู้สึกแก่ไม่มีใครทำให้ผมรู้สึกแก่ได้เท่าอายนะฮะเพราะว่าเจอเขาตั้งแต่ตัวเท่านี้ นะฮะทุกวันนี้กลายเป็นไอดอลสาวไปแล้วเป็นไงลูกมาร้องเพลงในรายการของเรา
อ๋อ
เป็นอะไรที่แปลกใหม่มากค่ะ แล้วก็ยากมากๆเหมือนกันค่ะ
เอาไม่แน่นะคอนเสิร์ตหน้า4EVE นะจิ๊บจุกรูจุกรูจิ๊บทั้งแก๊งเลยนะ นะฮะ
ก็อาจจะดีไปอีกแบบนึงนะ
เป็นไปได้ค่ะ
แล้วเป็นไงมาร้องกับไข่ตุ๋นเป็นไงบ้างลูกเด็กคนนี้
น้องน่ารักมากค่ะ
ครับ
ใช่แล้วอยู่ข้างหลังก็คือตั้งใจมากๆ เทียบคีย์ตลอดเวลา <laughs> อยู่มายาว
เป็นไงพอรู้ว่าได้ร้องเพลงกับพี่อาอายเป็นไงบ้างลูก
ก็ดีใจมากๆครับเพราะว่าพี่อายก็เป็นไอดอลของผมเหมือนกันครับ
ว้าวนะอ่ะ กรรมการครับพี่การเคยร่วมงานด้วยกันมาแล้วด้วย
เคยร่วมงานกันครับใช่ครับในสี่แผ่นดิน The Musical เนาะก็ภูมิใจในตัวอายมากๆครับที่ได้เดินทางมาถึงจุดนี้นะครับด้วยความสง่างามแล้วก็ความน่ารักความสดใส แล้วก็มีแฟนเพลงที่มากมายถึงทุกวันนี้นะครับคือต้องบอกเลยว่าเขาเติบโตมาด้วยความเก่งจริงๆด้วยความสามารถของอาอายจริงๆในการร้อง ในศักยภาพในการโชว์ของเขาบนเวทีตั้งแต่ musical แล้วนะครับแล้วก็ ไปออกรายการนู้นรายการนี้ประกวดต่างๆจนเขามีวันนี้ คือชื่นชมในตัวอายจริงๆครับแล้วก็ขอบคุณที่มารายการของเรานะครับ
ขอบคุณไปกันครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องอาอาย4EVE ครับ ขอบคุณนะลูกนะอ้าวไปเชิญเลยครับ
อ่ะถึงเวลาของเราแล้วครับน้องไข่ตุ๋นครับ
ครับ
พร้อมจะฟังคำคอมเมนต์จากคณะกรรมการไหมครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มต้นจากพี่กบก่อนเลยดีกว่าครับ
พี่กบชอบมากเลยไข่ตุ๋นครับไข่ตุ๋นเป็นคนที่ในเรื่องของการร้องไม่ห่วงอยู่แล้วเราเห็นศักยภาพในเรื่องของการร้องแต่วันนี้สิ่งที่เพิ่มเติมคือได้เห็นศักยภาพในเรื่องของการโชว์บนเวทีด้วยนะคะตั้งแต่ออกมาเลยมีความน่ารักมีความมองนกดูนกอะไรตั้งแต่ยืนอยู่ตรงกลางคนเดียวเลยแล้วก็เวลาที่ผมเดิน move เวลาที่เข้ากับพี่อาอายเวลาที่สนุกสนานมันทำให้โชว์นี้เป็นโชว์ที่น่าดูน่าสนใจและเราได้เห็นศักยภาพอีกอย่างหนึ่งของไข่ตุ๋นนั่นก็คือศักยภาพในเรื่องของการโชว์คุณทำได้ดีมากๆพี่กบชอบมากโชว์นี้ติดใจชอบมากครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณพี่กบครับพี่กันบ้างฮะ
ขอบคุณพี่กบครับ
ครับ ชอบมากครับเหมือนกันครับแล้วก็ในโชว์นี้เป็นโชว์ที่ดีมากเลยนะครับมีแต่คำว่าน่ารักน่ารักเต็มไปหมดเลยคือมองไปทางไข่ตุ๋นก็น่ารักมองไปทางแม่อายก็น่ารักแล้วมันเป็นเพลงที่เลือกมาได้เหมาะกับคู่นี้จริงๆนะครับได้ present ถึงเสน่ห์ในการเต้นเล็กๆน้อยๆนะครับเสน่ห์ในการร้องแล้วก็ ต้องบอกว่าคีย์เนี่ยอาจจะไม่ใช่คีย์ที่ทำให้เสียงของไข่ตุ๋นพุ่งออกไปเพราะว่ามันต้องเป็นคีย์ที่ blend กับทางของพี่อายด้วยเนาะทำให้ มันอาจจะไม่ได้พุ่งมากแต่ว่า ยังคงพุ่งอยู่ยังคงได้ยินใน message ที่ไข่ตุ๋นร้องออกมาในทุกๆคำอยู่ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ชื่นชมนะครับแล้วก็ขอให้ พัฒนาต่อไปนะครับควบคุมการร้องได้ดีแม้จะว่าจะเต้นไปด้วยก็ตามยังสามารถทำให้ทุกประโยคเนี่ยมันยังคงคุณภาพในการร้องได้ดีนะครับเก่งมากครับ
ขอบคุณพี่กัน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่กันครับ
ครับแม่เมาครับ
แล้วนึกไม่ถึงว่าจะมีคนเอาเพลง นี้มาในช่วงนี้เฮ้ยเก่งอะทึ่งจริงๆสำหรับเด็กขนาดนี้แล้วก็แม่นทุกอันเข้าก็ไม่พลาด เวลาร้องก็สามารถทำได้นั่นคือในอีกลักษณะหนึ่งซึ่งเราเห็นไข่ตุ๋นในวันนี้หนูเก่งมากๆลูกโชคดีนะคะ
ขอบคุณแม่เมาคร
ขอบคุณแม่เมาครับพี่โจครับ
บพี่โจ้ครับ
ก็ไข่ตุ๋นครับไข่ตุ๋นได้แสดงศักยภาพของการร้องเพลงเร็วได้ชัดเจนทุกคำการรับส่งระหว่างไข่ตุ๋นกับอาอายมันเหมือนกับพี่สาวและน้องชายที่ไปด้วยกันมันน่ารักมากและอาอายเขาส่งนะครับแล้วก็ไม่รู้ใครสังเกตหรือเปล่านะครับทุกคนเลิกบินกันแล้วไข่ตุ๋นยังจบยังอยู่อย่างนี้อยู่คนเดียวคือยังอยู่คือเขาเก็บรายละเอียดทุกคำขอให้หนูโชคดีครับ
ยังบินอยู่ ขอบคุณพี่โจ้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่โจครับเป็นไงครับ
ครับเป็นไงบ้างลูก
ก็รู้สึกโล่งครับแล้วก็รู้สึกว่าวันนี้ผมทำเต็มที่ที่สุดแล้วครับ
เอาอย่างนี้คิดว่าเราจะได้เข้าไปสู่รอบ final ไหม
ผมว่าผมสามารถเข้ารอบ final ได้ครับ
นี่ต้องมั่นใจอย่างนี้นะเอาขอให้โชคดีนะลูกขอเสียงปรบมือกับน้อง
มั่นใจไว้มั่นใจไว้
ครับ
ไข่ตุ๋นคร
ขอบคุณคร
ครั
บ
ับ
ับ
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD